สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่ผมช่องฟิล์มเกมเช่นเคย วันนี้นะครับผมก็จะมา เล่น Deltatraveler นะครับ แต่รอบนี้จะเป็น EP พิเศษ เพราะว่าวันนี้เราจะมาเล่น Hard Mode กันนะครับ Hard Mode แล้วมันจะเป็นคอนเทนต์สุดท้ายของเกมนี้ละ ก็คิดถึง <laughs> รู้สึกใจหายเนาะ ว่าแบบเฮ้ยนี่จะเป็นคอนเทนต์สุดท้ายของ Deltatraveler ละก็ต้องรออัปเดตต่อไปนะเกมนี้ โอเค เพื่อเป็นการเสียเวลาครับ เราจะเล่น Hard Mode กันเลย Hard Mode เนี่ยเริ่มเปลี่ยนเล็กน้อยนะ ผมก็จะพากอันที่มันเปลี่ยนนะครับ เฮ้ยภาพหมดดีกว่านะครับ ที่ที่ไหนวะเนี่ย เด็กน้อยงั้นเหรอ ไปนี่ฉันอยู่ที่ไหนวะเนี่ย เปลี่ยนจากแบบคริสเงอพูดคนเดียว ค่อนข้างจะนี่เลยครับ รู้เลยไหม ยังมีความคิดหรอกนะว่าทำไม เอ๊ะว่าแกเป็นใคร แต่ว่าบางอย่างเกี่ยวกับนายทำให้นึกถึงเพื่อนของฉัน ฉันหมายถึง ทำไมพวกเราไม่พยายามลองออกจากที่ด้วยกันหรอกล่ะ ดังนั้นเดินทางกันเลย โอเค รอบนี้เราได้เล่นเป็นฟลิกนะ ปกติจะเล่นเป็นคริส แต่ว่านั่นแหละ hard mode นะครับ ผมก็อยากรู้ว่า hard mode เป็นยังไงเนาะ โอเคป่ะ Howdy ฉัน Flowey Flowey the Flower แกก็จะเป็นหน้าใหม่ใน Underground ใช่ไหมล่ะ โอ้พระเจ้า เธอคงจะต้องสับสนแน่เลย และสักคนจะต้องสอนเธอเกี่ยวกับการใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ ใครบางคนที่จะถูกอะไรนะ เป็นทาสการตลาดดูสิ เฮ้ย อย่ามาเดี๋ยวนะ อย่ามาใจดำกับคนแปลกหน้านะ แล้วไง ปล่อยให้เราอยู่คนเดียวซะ แล้วก็ออกจากที่นี่ แต่ว่าไม่อยากรู้เกี่ยวกับดวงวิญญาณของเธอมากเหรอ เกี่ยวกับเลิฟเนี่ย พวก ถ้าไม่อยากจะโชว์ของกับพวกเราหน้าขนาดนั้นเลยล่ะ แกอยากต้องการดวงวิญญาณของพวกเราหรืออะไร แกรู้ ฉันก็ไม่รู้หรอกนะแต่แกคือคนพูดมาเอง เอาล่ะเรามาสอนเจ้าโง่กันดีกว่า อะไร แกกำลังทำอะไรเนี่ย พวกเราสู้ไง แกไม่รู้เลย ฉันคิดว่าเพื่อนของแกไม่รู้นะว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น ก็ได้ นะ แล้วแกก็กูปากซะแล้วก็สอนเรา ไม่ต้องห่วงมันใช้เวลาไม่นานหรอก เห็นดวงวิญญาณนั่นไหม นั่นแหละดวงวิญญาณของเธอ ดวงวิญญาณแกมันอ่อนแอแล้วทำไมฉันจะอยู่ฝั่งแกเนี่ยวะ ก็เพราะว่าแก monster ไง มนุษย์จะต้องสู้กับ monster แล้วทำไมจะต้องสู้กับนายอยู่กับฝั่งแกด้วยวะ เฮ้ยนี่ตามสไตล์ครับ แล้วแกก็ใส่หัวไปซะ นี่เห็นไหมสิ่งที่ฉันทำนะ มันจริงเลยว่าไหม สวัสดีมีใครอยู่ที่นี่ไหม โอ้แหมเด็กน้อยเธอไม่เป็นไรใช่ไหม เธอได้ยินเสียงดัง น่าและ monster ตัวนี้ไม่คุกคามเธอใช่ไหม ฮะไม่ ไม่ใช่คนเหรอเพราะอะไรล่ะฉันแค่เจอเพิ่งฉันเพิ่งเจอเด็กเองนะ เธอนะ ทางที่ดีนะอย่าแตะต้องมือเด็กคนนั้นเด็ดขาด ได้ยินไหม เออครับคุณนาย โอ้ ฉันลืมแนะนำตัวเลยเหรอเนี่ย ฉันชื่อทอเรียลใช่ไหม ใช่ฉันทอเรียลผู้ปกครองลูส ตอนนี้ ทำไมไม่ตามฉันมาล่ะหนูน้อย โอเคนี่มันเกิดปัญหาอะไร ก็เอ้ยขอโทษครับ ด้วยเกิดปัญหาอะไรกับเธอวะเนี่ย ฉันไม่อยากจะรู้เลย ฉันไม่อยากคิดว่าเธอน่ะ เป็นอย่างนี้เหมือนกับคริสหรอกนะ ฉันคิดว่าพวกเราควรไปต่อ โอเค เมื่อกี้ก็ tutorial น่าจะเหมือนกับอะไรนะnormal mode นะครับแต่เปลี่ยนจากเราเป็นคริสแค่นั้นเอง เราไปกันเลยดีกว่านะครับ ลูส เหมือนเดิมนะเหมือนเดิมอันนี้เหมือนเดิมครับ โอ้โอ้ทับ save โอ้เกือบเกือบเกือบ ไป ยินดีต้อนรับสู่บ้านของเธอ โอ้พระเจ้าฉันอยากจะกลับบ้านเหลือเกิน นี่แกพูดแหละ ฮะฮะฮะ เออฉันก็แค่ อย่ามาขัดฉันนะ แล้วก็ตาม ถ้าเธอทำตามคำแนะนำของฉันก็จะสามารถอยู่ใน rules ได้ โอเค rules นี่แหละเต็มไปด้วย puzzle การผสมผสานระหว่างตำนานมิติและ ประตูกล และจะต้องแก้ไขมันจากห้องสู่อีกห้องหนึ่ง ได้โปรด ทำอะไรนะ ตัดสินใจอย่างท่องตัดสินใจนะแก้ไขปัญหาด้วยตัวเธอเอง มันเดี๋ยวจะ puzzle เลยนั่นเหรอ ฉันหวังว่า อะไรนะ เธอน่าจะ ไม่เราบ้างนะมั้ง นั่นคงจะง่ายน่าดู โอเคนะครับ เพื่อผ่านที่นี่เธอจะต้องไปสับสวิตช์ทั้ง7ไม่ต้องห่วงนะฉัน มี เออคุณสาธิตให้เราสักอันได้ไหม เนี่ยนะฉันกำลังสอนเด็กอยู่และ เอาละฉันก็ไม่อยากจะอยู่ที่นี่หรอกนะ แล้วก็อีก อะไรนะ อีกอย่างมันก็ทำให้เร็วขึ้นไม่ใช่เหรอ ก็ได้แล้วฉันจะทำมาโชว์ห้องนี้แล้วกัน โปรดเรียนรู้ด้วยแล้วกัน ฉันไม่คิดว่าเธอจะทำอย่างนี้นะหมายถึง ก็จริงแหละว่าบรรยากาศมันน่าอึดอัดเหลือเกิน โอเค โอ้โหทำให้เลยว่ะ มนุษย์อะไรนะอะไรนะ มนุษย์ที่อาศัยอยู่ underground monster นั้นอาจจะโจมตีเธอได้ และเธอก็น่าจะรู้แล้วด้วย เธอน่ะจะต้องเตรียมตัวกับสถานการณ์นี้ ยังไงก็ตามไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงวิธีน่ะง่ายมาก เมื่อเธอเจอกับ monster เธอจะต้องสู้ และขณะที่สู้ ก็พยายาม เป็นมิตรอ๋อสร้างสัมพันธไมตรีโอเค หรือเธอควรสู้กับไม่งั้นเขาจะ เด็กน้อยอย่าไปฟังเธอนะ สิ่งที่ต้องทำก็คือคุยกับเจ้าหุ่นเชิด หรือตีมัน มันก็เป็นหุ่นฝึกธรรมดานี่หว่า คำหยาบคายเป็นคำตอบที่ไม่ดีนะหนูน้อย นี่ฉันพูดคำหยาบด้วยเหรอเนี่ย และคุณผู้หญิง อย่าเข้ามาในขณะที่มนุษย์ต่อสู้อยู่ ไม่เอาน่าจริงดิ ฉันคิดว่าฉันอยากจะทำ สู้กับมนุษย์เหรออย่าแตะ อย่าแตะพวกเขาเชียวนะ ฉันรู้ว่าอะไรนะ ฉันรู้ว่ามีวิธีมากมายในการต่อสู้มากกว่าเธอจะ โอเคตอนนี้คือ เราต้องไปสู้กับดัมมี่แล้วก็คุยกับซูซี่หน่อยแล้วกันเอาจริงนะพวก เธอเหรอพลาด ข้อมูลบางจุดไป ฉันบอกได้นะว่าฉันสามารถใช้เวทมนต์และทีพีทำงานยังไง ฉันไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับแบบนั้นมาก่อน และแกจะโกหกมากแค่ไหนล่ะ มากจนที่ว่าความผิดฉัน จำเลยนะจำจนตายเลยล่ะ โอ้ขนาดนั้นเลยซูซี่ เออ อยากจะมีไอเดียเธออยากจะได้ไอเดียของหัวข้อนี้ไหม แหมมันก็ง่ายมากก็คือคุณจะทำยังไง แล้วเธอสามารถถามเขาเกี่ยวกับหนังสือที่ชอบได้ มุกตลก ที่ใช้มุกตลกของ Breaking Ice ก็ใช้ได้เหมือนกัน ฟังนี่นะ โครงกระดูกโครงกระดูกไปทำอะไรที่บนหลังคา ซิแกส ซิงเกิล ทอเรียก เธอจะเป็นแซนไม่ได้นะ แหม คิดว่ามันอาจจะตลกซะอีก <laughs> โอเคสู้ดัมมี่เลยครับไป ก็ combat ทุกคนน่าจะรู้ละโอเคแต่ตอนนี้ผมขอ ผมจะได้สายอันนี้แล้วกัน เมอร์ซี่นะครับแล้วก็คุยกับมัน คุยกับดัมมี่ มันไม่ตอบสนองเลย เขาเรียกรู้สึกดีรู้สึกยินดีกับคุณ คุณชนะโอเค ดีมากเธอเก่งมากๆเลยล่ะ ขอบคุณสำหรับ การฟังฉันนะหนูน้อย แหมดูนี่สิ การแอคก็ได้ผลที่ดีเหมือนกัน เธอสามารถสั่งให้ฉันแอคได้เหมือนกันนะ แต่ถ้าแม่ของคริสปล่อยให้ฉันสู้กับนายแล้วก็ คุณได้เรียนรู้ S action โอเค S action ก็คือคำสั่งของลูซี่แหละ นี่จะมี puzzle ต่อไปสำหรับห้องนี้ เธอสามารถแก้ได้ไหม โอเค ก็จะมี อันนี้คือทางนะ ทางก็จะ ก็มาเนี่ย หนึ่ง หนึ่งเอ๊ะ ครับหนึ่ง หนึ่ง สองหนึ่งมา ประมาณนี้นะ นี่เป็น puzzle แต่ว่า อะไรล่ะ แต่ว่ามันอันตรายเกินไปสำหรับเด็กน้อย โอ้ my พระเจ้า เป็นบ้าอะไรกับสองมาตรฐานวะ และมีปัญหาเฉพาะฉันด้วย ฉันทำอะไรวะ หนูน้อย จับมือฉัน หรือไม่ เฮ้ยจะไปไหนน่ะ <laughs> เอาเลยหนีเลยว่ะ หนูน้อยฉันกังวลเกี่ยวกับ monster ตัวนั้นเหลือเกิน เธอน่ะค่อนข้างที่จะ ร้าย บางทีเธออยากจะหลอกเธอก็ได้นะ หลาย monster หลายตัวหลังจากได้ดวงวิญญาณของมนุษย์ไป และ และเธอก็อยากจะได้มันเหมือนกัน หนทางที่ทำให้เธอปลอดภัยน่ะคือการหลีกเลี่ยงเธอซะ เอาน่า อย่างน้อย เธอก็อย่างน้อยคุณนายก็ต้องพูดกับผมเอ้ยพูดกับ ฉันว่าทำไมเธอถึงเกลียดฉัน เออแล้วเธอจะรับคำตอบของฉันได้ไหมล่ะ หลีกไปมนุษย์ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไม ฉันน่ะขังตัวเองจากโลกภายนอก เพราะ monster อย่างแกทุกตัว รับคำสั่งของราชาแอสกอร์มา และเขาน่ะอยากจะทำสงครามกับมนุษย์อีกครั้ง เธอกับทุกๆคน ต้องเหยียบ เลือด อะไร ความผิดพลาดที่จะฟังฉันน่ะ เธอน่ะ ก็จะทำสิ่งนี้หลังจากได้ดวงวิญญาณของมนุษย์ ในฐานะของคู่คุ้มครองมนุษย์ ฉันน่ะไม่ยอมให้เธอทำอย่างนั้นหรอก เฮ้เฮ้เดี๋ยวก่อน เธอควรจะรู้สึกเกี่ยวกับการฆ่ามนุษย์ เดี๋ยวนะคุณเดเมอร์ ทำไมเรียกฉันอย่างนั้น อะไรกัน เธอรับมันเหรอ หนูน้อย หนูหนีไปซะ เอาว่ะ เริ่มมาที่ส่วนทอเรียลนะคนดูค่อนข้างจะตึง เดี๋ยวนะผมขอเช็คมาว่าไอตัวนั้นมันยัง อันนั้นอยู่ป่ะ ไอยังอยู่แล้วยังอยู่โอเค มาส่วนทอเรียลคุณดู ใช่โอเคเราจะเล่นสายอันนี้นะ ไม่มีไอเทมเลยวะ ป้องกันซูซี่ คุณได้ คุณได้มาอยู่ข้างหน้าซูซี่ มีแค่คุณเท่านั้นที่จะรับ damage ได้ใน turn นี้ หนูน้อยเธอกำลังทำบ้าเลยเนี่ย ทำไมต้องคุ้มครองเธอ เดี๋ยวคนดูสับสนแล้วเดี๋ยวผมจะเรียกดูซิว่าหล่อนแล้วกันเดี๋ยวคนดูสับสนเนาะ โอเคการต่อครับ คุณยังปกป้องซูซี่ต่อไป ทำไมเธอพยายามที่จะ ปกป้องล่ะ เธอพยายามที่จะปกป้องเธอนะ นี่เหรอปกป้องกู โอ้ หนูน้อยฉันขอโทษ เธอ ฟื้นฟูได้ เอาละต่อไปตามเธอแล้ว เอาว่ะ คุยครับ ซูซี่พยายามคุย แต่โทเรียก็ไม่สนใจ อันนี้ง่ายครับอันนี้ผมเคยเล่น Undertale อยู่ เอ้ยโอ้โหโดนเดิม คุยต่อครับ ซูซี่พยายาม บอกให้คนกับโทเรียแต่เธอก็ไม่สนใจ หลบหลบไอ้ที่ คุยต่อครับ ซูซี่พยายามคุยกับโทเรียลโอเคเหมือนเดิมนะไม่สนใจ เมินเมินนั่นเอง โอเค ลุกละ เราคุยแทนซูซี่แล้วกัน เออทั้งคู่ช่วยคุย คุณไม่เข้าใจสถานการณ์นี้ <laughs> ทำไมวะ เอ้ยมันไม่เล็งแต่ซูซี่คนเดียวเหรอวะ ไม่ดาวอะในที่สุด เด็กหนูน้อย หนีไปซะ ฉันจัดการเธอได้ เธอทำอะไรน่ะ เอาวะ เออเราทำได้แค่มองซูซี่เนาะ เธอเข้าใจฉันไหมเนี่ย monster น่ะอันตรายนะ ออกไปห่างจากเธอเอ้ยหลอน เออแต่ว่าหล่อนก็ว่าเธออีกอะค่อนข้างที่จะสับสนนะครับ โอเคผมความต่อครับ คุณบอกว่า หยุดมองฉันแบบนั้น เอาวะเริ่มใจอ่อนแล้วสินะ มิสทอเรียลโอ้เกือบ ผมคำตอบอะไรครับคุณปกป้องซูซี่ต่อไป ฉันแค่ ไม่อยากทำมัน โอ้ แค่ยากโอ้โหดาวแล้ว เราเริ่มเศร้าแล้วโอเคบอกให้ผลไป ดูสิ ถ้าฉันอยากจะฆ่าเด็กคนนี้แล้วก็ เธอคงทำไปนานแล้ว แต่ว่าฉันไม่ได้คิดหรอกว่าพวกเขาน่ะทำผิดอะไรหรอกนะ ฉันรู้แค่ว่ามันไม่มีอะไรเลย เพราะว่า มีแค่ความซื่อสัตย์แค่นั้นแหละ ถ้าเธออยากจะคุยกับฉันแล้วก็ ฉันสามารถบอกเธอได้นะเพราะว่า ไม่ว่าข้อเสนอจะเป็นอย่างไร เธอพูดถูก ฉันก็แค่หวาดกลัว หวาดกลัวแผนของแอสคอร์ที่จะสำเร็จ และหวาดกลัวเป็นเวลานาน เตรียมตัว ถึงแม้จะเตรียมตัวช่วงเวลานี้ก็ตาม ฉันขออภัยสำหรับการกระทำที่ฉันทำกับเธอ ฉันจะมีความสุขมากเมื่อได้ยินเรื่องเล่าของเธอ เอาว่ะ ขอบใจ เออ เออชื่อผมเอ้ยชื่อของ ฉันคือซูซี่นะ เออ ถ้าคุณจะรู้ชื่อใครเอ๊ะคุณจะรู้จักใครที่ชื่อว่าคริสไหมคริสเหรอ ฉันไม่ได้ยินชื่อนั้นมาก่อนเลยแฮะ ฮะ เอาละ เอาล่ะเธอก็เป็นแม่ของเขาดิฉันก็ที่ฉันอยู่ จริงเหรอ แหมฉันไม่รู้เนี่ยว่าเป็นยังไง อย่างน้อยนะ อย่างน้อยเหรอ อย่างน้อยเธอก็รู้ว่าเธอน่ะมาจากโลกอื่น นี่แหละสิ่งที่ฉันจะอธิบาย แล้วคุณรู้วิธีออกจากที่นี่ไหม มีทางอยู่นะ คือเธอจะต้องไปเจอกับนักวิทยาศาสตร์หลวง เขาน่ะ ทำเรื่องนี้ทำเกี่ยวกับเรื่องนี้ตลอดเลยล่ะ เขาน่ะอาจจะส่งเธอกลับบ้านได้ เออแล้วผมจะเจอคนนี้แล้วฉันจะเจอคนนี้จากไหนเหรอ เออเธอก็ต้องเดินทางไปที่ฮอตแลนด์ มันไกลมากนะแต่ว่าฉันเชื่อว่าเธอทำได้ และ ดูน้อยของฉัน ดูที่ตาเธอสิ เธอปรารถนาว่าจะปกป้องเธอใช่ไหมล่ะแล้วหล่อนใช่ไหมล่ะ ทั้งสองคนน่ะแข็งแกร่งกว่าที่ฉันคิดมากเลย ฉันหวังว่าเอ้ยตอนนี้ฉันไม่สับสนเกี่ยวกับการเอ้ยเกี่ยวกับเอ้ยตอนนี้ฉัน นะไว้ใจพวกเธอสองคนที่จะออกจากที่นี่แล้วล่ะ อืม ยังไงก็ตาม ก่อนที่เธอจะออกฉันจะให้โทรศัพท์แล้วกัน เผื่อกรณีที่เธอน่ะอยากจะให้ฉันช่วย โอเค ตอนนี้เอ้ยอะฉันจะเตรียมของบางอย่างให้กับเธอนะ ให้กับพวกเธอสองคนเลย หนูน้อยเธอโอเคใช่ไหม และซูซี่ก็ดูแลเด็กคนนี้ทีนะ เออ จะพยายาม นั้นเราก็มีหนทางแล้วสินะ ตามหานักวิทยาศาสตร์หลวงนะ นี่อาจจะต้องสนุกแน่นอน ไปกันเถอะ เอาอ่ะ เฮ้ ดูเหมือนเธอ ตัวเล็กนะ แต่เธอก็วิ่งได้หน่อยใช่ไหม ถ้าฉันจำได้นะ <laughs> กดอีกโอเคโอเคโอเค อ่า วิ่งเลยดีอันนี้คือสิ่งที่เราอยากให้มันมีใน Undertale มาก คือวิ่ง วิ่งเลย Save ก่อนครับ save เลย อันนี้จะเป็น part เดียวจบนะ เรา hard mode นะครับ อันนี้เหมือนเดิมเนาะก็อ๋ออันนี้บทผู้ไม่เปลี่ยนครับผมก็จะข้ามเลยเนาะอันนี้ข้ามด้วยโอ้โหข้ามไม่ทัน นี่ไงก็จะมานี่ครับเป็นแบบ final หมดเลย มีหลอกไอ้ทวีตมีหลอก ผม เพจหลอกแล้วกัน เอาเฮ้ย มันบอกว่าอะไรนะคุณพยายามหลอกกบนั่นกบนั่นพลังป้องกันต่ำลงมานั้นครับ แล้วมีหนทางเดียวครับ คุณกับซูซี่ทำบางอย่างแปลกประหลาด <laughs> โอเค ปั๊บปั๊บปั๊บหลบหลบหลบแบบดิจิตอลโอ้โหโดนเต็มๆโอ้โหแรงด้วยนะ โอเค โอเค โอเคคือเมื่อกี้กบมันพูดว่า แรบบิทแรบบิท เธอรู้หรือเปล่าว่าถ้า monster เหนื่อยเธอสามารถ qualify ได้นะคือประมาณนั้นอย่างเช่นซูซี่ <laughs> ประมาณนั้นแล้วเมื่อกี้นะ อันนี้ก็เหมือนเดิมเนาะ แต่ผมจะ ข้ามไปกัน อืมข้ามได้ <laughs> อ่าฮะ เพราะว่าวันพรุ่งนี้วันท้ายหมดหมดเลย สวัสดีนี่โทรเรียกเองนะ นี่ผลที่จะโทรหรอกแต่ว่า จะเอาพาย cinnamon หรือบัตเตอร์สกอตดีผมชอบ cinnamon นะ cinnamon เหรอ โอเค แล้วซูซี่ล่ะอยากได้อะไรหรือเปล่า ผมเหรอ เออถ้าไม่ใช่ช็อกกับหอยทากแล้วก็ ผมขอบัตเตอร์สกอตแล้วกัน โอเค cinnamon กับบัตเตอร์สกอต โอเค โอ้กบ กบดักกบดัก โอ้โหลงไม่ทันเรียบร้อย โอ้โหต้องทีละตัวเลยนะ เดี๋ยวค่อยสแปมทีเดียวก็ได้ ถือว่ามีค่าเท่ากันวะเอ้ยไม่ไม่ไม่อันนี้จะง่ายกว่าโอเคนะผม ให้มัน100%สองตัวแล้วกัน อันนี้หลบง่ายอยู่หลบง่ายอยู่หลบง่ายอยู่ โอเคแป๊บ โอเค hard mode จะยากนิดนึงแต่ว่า puzzle ส่วนใหญ่เหมือนเดิมหมดนะมันยากแค่มอน นี่แหละมอนนี่แหละ โอ้โหโดนดักเรียบร้อย โอเคอันนี้ก็เหมือนเดิม โอ้ โหโอ้ยแรงแรง hard mode นี่5 damage เลยนะคุณดู โอเคตัวนี้อ๋อโอเคแล้ว spare ตัวนี้ก่อนละกันปัญหา โอเค แต่อันนี้หลบง่ายอยู่ โอ้บอกว่าง่ายที่ตัวทุกรอบ โอเค เอ่อ ตีแล้ว โอเคสวดมนต์ภาวนา โอเคครับโอ้โหต้องเก็บอันนั้นให้ได้ โอเคโอเค ไม่ต้องละสองตามาครับการันตีครับโอเค ไป let's go ไอ้ผังเนี่ยนะทางร้านครับอันนี้เหมือนเดิมนะแดนหลอกเหมือนเดิมนะครับ โอเคแต่ว่าตัวที่อยู่ข้างหน้านี่แหละ โอ้โหดูดิ โอ้โหโมเซล่า เฮ้ยเคยผมว่า pattern เหมือน Deltarune สลับร่าง โอ้หนักกว่าเดิม แต่ต้องให้ลายเหมือนกันนะคุณดู เห็นไหมเห็นไหมเห็นลายไหม สวิต โอเค ยังไม่เหมือนกันนะตัวนี้ โอ้โหไอ้ก็เกิน สวิตตัวไหนดี เออ ตัวนี้นะสวิต แล้วก็กินแคนดี้ไป โอ้หนักกว่าเดิมอีกผมว่าเลือก option อื่นดีไหม ไม่ได้ดีกว่านะถ้าเลือก option อื่น ซ่อม อ่ะซ่อมดูครับอันนี้ก็ป้อนซูซี่ โอเคซ่อมซ่อมซ่อม โอเคครับต้องซ่อมโอ้โหโหเยอะเกิน ซ่อมโซฟีของ spare ครับ โอเคมันจะเหลือตัวเดียวนะ ทีนี้ก็รับมือง่ายละ ซ่อมครับแล้วก็ spare save ครับ โอเคเจอเนสแต็ปบุ๊กครับ อันนี้ก็จะหายไปเลยนะเออ เฮ้ยมันตะกี้มันบอกว่า มีใครสักคนจำเรื่องราวไม่ได้เฮ้ยก็แสดงว่า น่าจะผ่านฉากจบละเออ โอเคเดี๋ยว save ก่อน